เอารอครับ
พ่อลูกตามหาครับพี่กบ พี่กบ ฮะ
พ่อแม่ใหม่ตามมา
พ่อแม่ใหม่มาตาม พ่อกงเมืองมินอยู่ไหน อ๋ออยู่ข้างหลัง
อยู่กับมิสเตอร์ไฟท์ออนทัวร์ครั้งที่8นะครับผมจังหวัดพิษณุโลกขอบคุณสถานที่บิ๊กซีพิษณุโลกนะครับผมคู่นี้เป็นคู่เคลียร์ใจนะครับผมนะอ่ะด้านขวามือชื่ออะไรครับ
อ๋อ เมื่อกี้พ่อมา
ชื่อมาร์คครับ ชื่อมาร์คเด็กที่ไหนฮะ บางระกำนะครับอ่ะด้านซ้ายมือชื่ออะไรฮะ เด็กที่ไหนครับ ฮะ อ๋อคนละตำบลอ๋อแบบคนละหมู่บ้านใกล้ๆกันแล้วมีเรื่องกันตลอดนะครับผมไม่รู้นะว่าปัญหาคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นจากอะไรแต่หลังจากที่คุณชกในบนเวทีนี้ผมอยากให้จบกันโอเคนะครับเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรภาพกันนะโอเคนะครับผมนะอ่ะชมเลยครับผม เก่งในเข้าวิน
เอากูต้องมาดึงเกงใน
เฮ้ย ลำบากเว้ยไอ้เหี้ยเข้าจริงๆเว้ย
โอ้ต้องมาดึงกางเกงใน
เข้ามาดึงโอเคนะ
มึงกวนตีนผู้ชกปะเนี่ย
กติกามาสั่งไว้นะครับไม่สอบไม่ขับไม่เจ็บมีน้ำใจนักกีฬาไม่ลงไม่ซ้ำนะครับผมนะ มวยไทยไม่ใส่เจ็บนะฮะโอเคไม่สอกอย่างเดียวนะฟังกรรมการนะครับผมนะผมมีเวลา3
พ่อมาลูกหาย
นาทีเต็มที่จบปุ๊บเป็นเพื่อนกันครับผมอ่ะเข้ามุมครับเข้ามุมฮะ
ไอ้หนูพ่อมาแล้วไอ้หนูพ่ออยู่นี่ลูก พ่ออยู่นี่ลูก
เต็มที่นะครับ3 นาทีชก
เออ เอามีคนพาไปทางนู้น เฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่ธรรมดาว่ะเคลียร์ใจว่ะเฮ้ย เฮ้ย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 แม่งสุดว่ะ แฟนโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอามาดิเออ แฟนคนไหน แฟนป้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ศึกจริงนะไม่ใช่ไม่ใช่แหมพูดซะโอ้โห ใจเย็นๆนะหวะ กูต่อยเสร็จมึงต้องจะดูดปากกันนะเว้ย หาคู่ให้พี่มิกหน่อย เนี่ยเหรอ
ใครลองน้ำเงิน
พ่อเดี๋ยวมาหา
เคลียร์ใจครับคู่นี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมียสั่งลุยเมียสั่งลุย
เมียเชียร์
เฮ้ยเดี๋ยวไม่โดน
อารมณ์มาเต็ม
เอาเชียร์ดิ
1 นาทีผ่านค่ะ
เออเอาดิ เออมึงต่อยมันดิ เออมึงเอาอีก เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน เออเดี๋ยวคืนนี้มึงโดนกูเฮ้ย เฮ้ย
เอาใส่กันให้สุดใส่กันให้สุด
ใจเย็นดิเอาอีกคู่ไหมเล่าเขาอาจจะมีแฟนแล้วไหม
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วใช่ไหมโอเคครับผม
โอ้โหไม่ไหวดูแลกันดูแลกันด้วยดูแลกันด้วยผมอยากเห็น ลูกผู้ชายผมอยากเห็นดูแลกัน
ดูแลกันนะครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ดีกว่าเวลาไปไหน
เฮ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ยลูกชายของแท้อย่างเงี้ยเออ
จบนะจบนะ